ดูนะ รถสกูตเตอร์ของรัฐบาล ดูมันมีคนแย่นะ ดูมันโยนลงไปในน้ำ เชื่อมเลย ดูบรรยากาศโดยรวมนะ สวยมาก สวยงามมากทีเดียว 6:40 ตอนนี้ ถ่ายหนุ่มๆติดไปด้วยนะ ไปละจะไปวิ่งละ สวยมาก เออ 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 พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นละ เออขึ้นแล้วพูดผิด ทำอะไรกันเยอะแยะตรงนี้ ใส่จะมีหนอนเยอะตรงนั้น อากาศดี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 มากๆเลย เหมาะกับการมานั่งปูเสื่อ กินอาหารไทยที่นี่ ส้มตำ ยำหน่อไม้ ข้าวเหนียว ไก่ปิ้ง อื้อหือ จะฟินขนาดไหน สวัสดีค่ะ เช้านี้มาวิ่งที่Chamber Island นะ เพิ่งมาถึงยังไม่ได้เริ่มเลย 6:40 ละกำลังจะออกวิ่ง สวยมากเลย โอ้ คล้ายๆเหมือนฝนจะตกแต่คิดว่า ยังนะ มีหนุ่มๆด้วยตรงนั้น นะ ก็จะไปวิ่งแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยจะกลับบ้านแล้ว โห วิ่งไปเยอะมากเลยนะ คิดว่าน่าจะ 13 โล 14 โลได้ จอดรถที่โน่นแล้วก็วิ่งอ้อมทาวน์เลย โอ้แล้วก็ดูเวลาก่อน ทำเวลาได้ดีมาก นี่นะ 6:40 6:50 ตอนนี้มัน 7:49 1 ชั่วโมงเต็มๆทำเวลาได้ดีจริงๆ โอ้โหสุดยอดวันนี้ พลังมาจากไหนเนี่ย <laughs> เมื่อคืนก็นอนดึกด้วยนะ มัวแต่เล่นโทรศัพท์นะตั้งใจจะเข้านอนแต่หัวค่ำนะ เล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมา โอ้ปาเข้าไปเที่ยงคืน 10 นาที ตื่นตี 5สรุปโอ้ยมองเห็นตัวปลาลูกปลาน่ารักมากน้ำใสมาก เห็นปูด้วย น้ำใสน่ากระโดดลงเล่นมากเลย มัวแต่เล่นโทรศัพท์ สรุปนอนไม่ถึง5ก็ตื่นเที่ยงคืนกว่า เที่ยงคืนกว่าตื่น ตี 5นอนไม่ถึง5 ชั่วโมง ก็ นอนหลับสนิท คำนวณได้นะ หลับสนิทจริงๆน่าจะสัก3 ชั่วโมงได้ จริงๆอ่ะร่างกายถ้าเกิดเรานอน deep sleep อะนะ คือหลับสนิทเลยนะ ไม่แน่ใจว่า4 หรือ 5 ชั่วโมงขึ้นเนี่ย ก็เพียงพอแล้วนะ ต้องเป็น deep เท่านั้นนะ ถ้าไม่สนิทนี่ ถือว่าไม่พอนะ งงนะคนมาทิ้งขยะในน้ำด้วย ไม่เคยเห็นที่ออสเตรเลียมีคนทิ้งขยะในน้ำนะเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ย เราจะลงไปเก็บก็ไม่ได้นะ ก็นั่นแหละ ก็ถือว่ากระปรี้กระเปร่าอยู่นะแล้วเมื่อวานก็ทำงานหนักมาก ทำงานไปตั้ง7 ชั่วโมงกว่าเมื่อวาน แล้วแถมนอนดึก ตื่นเช้าอีกงง งงกันว่าตัวเอง เอา energy มาจากไหน อากาศดีดีดู แล้วก็ วันนี้ก็จะยุ่งอีกทั้งวัน วันนี้ จะทำงานประมาณ7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงครึ่ง เหมือนกันเมื่อวันนี้นะ ก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ได้พัก ก็โอเค โอ้ สดชื่นมาก ร่างกายพร้อม คนพร้อม ใจพร้อม พร้อมลุย พร้อมทำงาน ก็เดี๋ยวจะไปแวะซื้อแตงโมหน่อย ร่างกายต้องการแตงโมมาก <laughs> ทำตามที่ใจตัวเองมันสั่ง <laughs> ใจมันสั่งว่า โอ้ อยากกินแตงโม อยากกินแตงโม ลูกก็อยากกินด้วย ซื้อแตงโม ซื้อสับปะรดที่ร้านผลไม้ดู เจ้าหมานี่มันน่ารัก น่ารักนะ หมาตัวใหญ่นะ แต่ว่าเป็นหมาที่น่ารักมากๆ เห็นไหม น่ารักจริงๆ
And
ผู้คนออกกำลังกายกันเยอะแยะ คนออกกำลังกายกันเยอะมาก ถ้าที่นี่เป็นอากาศ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมกันนะ เช่น ปิกนิก เซิร์ฟ ขับเรือ เห็นไหม จะมีเรือเต็มไปหมด เรือให้เช่านะ เห็นไหม เห็นไหม เรือให้เช่าตรงนั้น ก็มีไอติมขายตรงนั้นด้วย ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเยอะอะค่ะ ก็โอเค มาถึงรถแล้วจะกลับบ้านละ เดี๋ยวนะ ดูอากาศโดยรวมประมาณนี้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย